ลง Windows 11 ข้อมูลอยู่ครบเหมือนเดิม ข้อมูลไม่หาย ไม่ว่าท่านจะใช้คอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กก็ตาม ไปดูวิธีกันเลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนึ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปนะครับ สวัสดีครับครูหนึ่งสอนคอมวันนี้ครูหนึ่งจะมาแนะนำสำหรับวิธีติดตั้งลง Windows 11 ลงได้ทั้ง Windows สิบ แบบ Pro และ Windows สิบ แบบ Home ได้เลย ซึ่งในคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กของเรานั้นจะต้องมีแรมขั้นต่ำ สี่ จิกขึ้นไปนะครับ ถ้าต่ำกว่า สี่ จิกจะไม่สามารถติดตั้งได้ ถ้าติดตั้งได้ก็ช้ามากๆเลย และตัวต่อมาครับ ท่านผู้ชมจะต้องมีบัญชีอีเมลของ Microsoft ด้วยนะครับ ถ้าใครยังไม่มีให้ไปสมัครได้เลยนะครับ วิธีครูหนึ่งได้ทำคลิปแนะนำไว้แล้วนะครับ ยังไงก็กดไปที่ลิงก์ตัว ไอ ตอนนี้ หรือจะไปกดที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปนี้ก็ได้นะครับ วิธีการสมัครบัญชีอีเมลจากทาง Microsoft นะครับ เดี๋ยวครูหนึ่งแนบลิงก์เอาไว้ให้ เมื่อทราบตามนี้ทั้งหมดแล้ว เราไปดูวิธีการติดตั้งกันเลยครับ ไปดูกันเลยครับ ให้เราเมาส์นะครับ ไปคลิกที่ Start แล้วไปที่รูปฟันเฟืองครับ ในตำแหน่ง Setting ตัวนี้ครับ กดไปที่ Setting ไปที่ Update and Security ให้เราไปทางแถบซ้ายมือครับ ไปที่ Windows Insider Program ตัวนี้ครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ และให้เรามาทางแถบด้านขวามือครับ ให้เราไปกดที่ Go to Diagnostic ตัวนี้ครับ กดเข้าไปเลยครับ ให้เรามาติ๊กเลือกตัวที่สองตัวนี้ครับ เมื่อติ๊กตามนี้เสร็จนะครับ กดย้อนกลับไป หลังจากนี้แล้วให้เรามากด Get Start ตัวนี้ครับ เขาจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตัวนี้แหละครับที่คุณหนึ่งบอกให้ทุกท่านนะครับ เตรียมเอาไว้ก่อนก็คือบัญชีอีเมลจากทาง Microsoft นะครับ ให้กดบวก แล้วให้เรามาเลือก Microsoft Account ตัวนี้ครับ กด Continue ใส่บัญชีอีเมลจาก Microsoft ใส่เสร็จ กด Next ใส่ password ของเราลงไป ใส่ password เสร็จ กด Sign in กด Next ให้เรากด Register กด Sign up แล้วให้เราเมาส์ไปติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้ครับ กด Submit กด Close มาถึงในหน้านี้นะครับ ถ้าของใครรอนานเกิน ห้า นาที สิบ นาทีแล้ว มันก็ยังหมุนแบบนี้ครับ ยังขึ้นว่า loading loading แบบนี้นะครับ ให้เรากด cancel ได้เลยนะครับ กด cancel หลังจากนี้ให้เราไปกด get start อีกทีหนึ่งครับ เขาจะให้เราใส่เพิ่มลิงก์ Account เหมือนเดิมเลยครับ เราก็กดเครื่องหมายบวกตัวนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยเจ้าตัวบัญชี Account ของเราเนี่ยมันจะมาอยู่ในนี้แล้ว เราไม่ต้องไปเลือก Microsoft Account อีกทีหนึ่งนะครับ เราจะเห็นหน้าบัญชีของเราแล้วนะครับ เราก็มากดเลือกหน้าบัญชี Account ของเราเลยครับ แล้วกด Continue จะเข้ามาในหน้าแบบนี้ ให้เราเลือกตัวแรกสุดแถบจะเป็นสีขาวด้านบนแบบนี้ แล้วกด Confirm กด Confirm อีกทีนึงครับ ในหน้านี้เขาจะให้เราทำการ Restart คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เราก็กด Restart ได้เลยนะครับ ให้เราเมาส์ไปคลิกที่ Start แล้วไปที่รูปฟันเฟืองของเราครับ กดไปที่ Setting ไปที่ Update and Security ให้เรากดไปที่ Check Update ตัวนี้ครับ ในระหว่างนี้ก็รออย่างเดียวเลยครับ เดี๋ยวตัวเครื่องเราจะทำการเช็คอัปเดตนะครับ หลังจากที่เขาเช็คอัปเดตให้เราแล้วนะครับ เราจะเห็นตรงนี้ครับ Windows สิบเอ็ด Insider Preview เนี่ยครับ ในเวอร์ชันที่คุณหนึ่งแนะนำกับท่านผู้ชมนะครับ จะเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดณ ปัจจุบันนี้เลยนะครับ ก็เป็น สิบจุดศูนย์จุดสองสอง เนี่ยครับ ตัวเนี้ย อันนี้ล่าสุดเลยนะครับ เดี๋ยวเขาจะมีอัปเดตให้เราอยู่เรื่อยๆนะครับ ในการติดตั้ง Windows 11 ณ เวลานี้นะครับ ยังเป็นในส่วนของสำหรับผู้พัฒนากันอยู่นะครับ ก็คือเป็นตัวทดลองนะครับ ทดสอบการใช้งาน อาจจะมีบั๊กบ้าง แต่ยังไงทาง Microsoft เขายังมีปล่อยอัปเดตมาให้เราอยู่เรื่อยๆนะครับ เพื่อแก้ปัญหาบั๊กต่างๆเหล่านั้นนะครับ ในระหว่างนี้ก็รอครับ ทีนี้เขาจะมีปุ่มคำว่า Restart Now ขึ้นมาให้เราเห็นตามเนี้ยครับ แต่เรายังไม่ต้องไปกดนะครับ ให้เรารอตัวนี้ครับ Status Download ตัวนี้ครับ ตอนนี้มันนับเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ ให้เขาครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อน ช้าเร็วนั้นมันขึ้นอยู่กับทางสัญญาณอินเทอร์เน็ตของเรา แล้วก็ขึ้นอยู่กับสเปคโดยรวมของคอมพิวเตอร์เรา ในระหว่างนี้รอนะครับ เดี๋ยวในคลิปคุณหนึ่งจะเร่ง speed นะครับ ตอนนี้ดาวน์โหลดครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว หลังจากที่ดาวน์โหลดขึ้นครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้แล้ว เมื่อสักครู่นะครับ หลังจากที่เขาดาวน์โหลดมาครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ และให้เรารอแป๊บหนึ่ง เขาจะเปลี่ยนสถานะตรง status ตัวนี้ครับ จากดาวน์โหลดเป็น install นะครับ ก็คือเขาจะทำการติดตั้งให้เรานะครับ ในระหว่างนี้เราก็รออีกครับ รอไปเรื่อยๆครับ นะครับ ก็คือเรายังไม่ต้องไปกดปุ่ม restart ตัวนี้เลยนะครับ รอไปก่อนนะครับ ให้เขาทำการติดตั้งให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับ ขั้นตอนนี้ก็นานพอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับหลังจากที่เรารอกันมานานแสนนานมากๆเลยนะครับ ถ้าสเปคแรงๆหน่อยก็จะเร็วมาก อย่างเครื่องของครูหนึ่งเนี่ยนานมากเลยครับ เกือบๆชั่วโมงเลยนะครับ กว่ามันจะทำการดาวน์โหลดได้ แล้วก็ install เสร็จให้เรามาดูตรงนี้ status ตรงนี้ครับ install ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าของใครเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้แล้ว ขั้นตอนต่อไปให้เรากด restart now ได้เลยครับ กด restart now ในระหว่างนี้เราก็รออย่างเดียวเลยครับ เขาจะทำการนับเปอร์เซ็นต์แบบนี้ไปจนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากคอมพิวเตอร์ของเราทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เขา restart เปิดขึ้นมาใหม่แล้ว ตอนนี้ ตรงหน้าของเรานะครับ ขึ้นเป็น Windows 11 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นว่าเจ้าตัวปุ่ม Start นะครับ มาอยู่ตรงกลางแล้วนะครับ ก็จะเรียงเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วตัวที่สำคัญที่สุดก็คือ ข้อมูลต่างๆของเรานะครับ ยังอยู่ครบเหมือนเดิมเลยนะครับ ที่หน้าจอเห็นไหมครับ ตัวโปรแกรมอะไรต่างๆของครูหนึ่งนะครับ ก็ยังอยู่ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฟล์ดาวน์โหลดไฟล์อะไรต่างๆ เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ ไปที่ดาวน์โหลดนะครับ เนี่ยครับ ไฟล์ดาวน์โหลดที่ครูหนึ่งดาวน์โหลดอะไรต่างๆเข้ามานะครับ ไฟล์ Picture นะครับนี่ฮะเดี๋ยวมาดูรูปที่ครูหนึ่งเก็บไว้บ้างดีกว่านะครับ ว่ายังอยู่ไหมครับนะฮะ ครูหนึ่งไปที่ไดรฟ์ นะครับของครูหนึ่งเนี่ยครับ รูปอะไรต่างๆที่ครูหนึ่งเซฟเก็บไว้ก็ยังอยู่นะครับ ยังอยู่ครบเหมือนเดิมเลยนะครับ ไฟล์โปรแกรมแอปอะไรต่างๆ ยังอยู่ครบ มีเพียงแค่นี้เองครับสำหรับวิธีการติดตั้ง Windows 11 นะครับ โดยที่ข้อมูลโปรแกรมเรายังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับ ส่วนปัญหาการใช้งานการเซตการตั้งค่าต่างๆ เดี๋ยวรอชมในคลิปต่อไปนะครับ ส่วนใครที่ไม่สามารถลงหรือติดตั้งได้อาจจะเป็นเพราะสเปคคอมพิวเตอร์เก่าเกินไป เดี๋ยวยังไงครูหนึ่งยังมีวิธีดีๆอีกมากมายนะครับสำหรับคนที่ใช้คอมเก่าอยากจะอัพเป็น Windows 11 ก็สามารถอัพได้รอชมในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนคอม และยังมีเคล็ดลับดีๆอีกมากมายทางด้านเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ติดตามดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนคอมได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันความรู้ดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนๆร่วมกันด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนคอม